นั่นแหละ ซื้อสม่ำเสมอในราคาที่คุ้มค่าครับ เอ๊ะมันเป็นยังไง แล้วต้องซื้อตรงเหรอมันไม่ใช่ขายตรง ไม่ใช่ขายตรงครับ ไม่เหมือนกันเลยครับ คนละ business model เลยครับ เราคือซื้อตรงๆครับ แต่พ่วงคำว่าซื้อสม่ำเสมอครับ ในราคาที่คุ้มค่า มันเป็นยังไงอ่ะ เกือบ get แล้วแต่ยังไม่ get ดูนะครับ ถ้าท่านเป็นคนใหม่ท่านจะ get กับคำนี้ทันที แบบนี้ครับทุกท่าน ถ้าท่านเนี่ยอาบน้ำนะแปรงฟันล้างหน้าซักผ้าถูบ้าน ท่านไปซื้อสินค้าเหล่านั้นเนี่ยซื้อที่ไหนครับ ซื้อที่ไหนครับทุกท่าน ท่านก็ต้องไปซื้อผ่านคนกลางถูกเปล่า คนกลางนะตามภาพนี้คือผ่านทางการตลาดไงนะเงินหนึ่งร้อยบาทที่ท่านจ่ายออกไปเนี่ย โลตัสแมคโครคาฟูเซเว่นเอาไปละหกสิบบาทถูกไหมผู้ผลิตจริงๆสี่สิบบาทเอง ดังนั้นเนี่ยท่านต้องจ่ายค่ากินหัวคิวให้เขามาตลอดชีวิตครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ท่านสระผมไหมครับสระผมครับ อ้ำพัชราภาสระผมไหมสระเหมือนกันอ้ำอ้ำโฆษณาซันซิลถูกป่ะครับสระผมครับ สะบัดผมครับ รับเงินทีสิบล้านโฆษณาซันซิลครับ ท่านก็สระผมเหมือนกันสะบัดผมเหมือนกันสะบัดจนคอจะหักแล้วท่านได้ตังค์สักบาทไหมไม่มีครับ เพราะค่าการตลาดเขาจ่ายให้อ้ำเขาไม่ได้จ่ายให้ท่าน ดังนั้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้จึงจ่ายค่าการตลาด โดยที่ไม่ได้ทำให้สินค้าดีขึ้นเลย ฟังดีๆนะ แต่วันนี้ยูไลท์โดย อาร์ เอส เนี่ยบอกว่าอะไรครับ บอกอย่างนี้ ให้ท่านเปลี่ยนที่ซื้อซะ หลักการคือเปลี่ยนที่ซื้อซะ แล้วไงต่อ แล้วหันมาซื้อตรงๆกับยูไลท์เนี่ยมาซื้อตรงๆเลย ซื้อตรงๆแบบไหน แบบ subscription ด้วยอ่าคือท่านก็มาซื้อกับยูไลท์อ่ะโดยผ่านมือถือเนี่ยแหละ เพราะเดี๋ยวต่อไปนะครับตอนเดือนเมษาจะเป็นแอปพลิเคชัน ตอนนี้ผ่าน ไลน์ โอ เอ ไปก่อนนะครับนะท่านซื้อตรงๆได้เลย จะซื้อผ่านช็อปที่มีตอนนี้ก็ได้ หรือจะผ่านมือถือก็ได้ แต่ยุคนี้ผ่านมือถือกันหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยช็อปเราเนี่ยจึงเห็นความสำคัญน้อยลงนะครับแล้วซื้อแบบไหนอ่ะให้ซื้อแบบทุกๆเดือนครับ เช่น เดือนนี้อาจจะซื้อสักพันห้าเดือนซื้อสามพันซื้อห้าพันซื้อหมื่นหนึ่งแล้วแต่เลย ซื้อหมื่นหนึ่งแบ่งทั้งครอบครัวก็ได้ เพียงแต่ท่านเปลี่ยนจากข้างบนมาซื้อข้างล่างครับ แล้วไงต่อพี่ป้อม แล้วอย่างนี้ครับ ไอ้เงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้จะถูกจ่ายคืนให้กับท่าน อ้าวดีไหมดีไหมดีไหมนะครับซื้อแบบที่หนึ่งคือซื้ออันบนหนึ่งคืออันบน ซื้อให้ตายไม่ได้เงินคืน ซื้อแบบที่สองเนี่ยมีโอกาสได้เงินคืนครับ ถ้าท่านเนี่ยนะครับแค่ใช้สินค้ากับเรา แล้วใช้ดีอย่างเดียวไม่พอบอกต่อไปด้วย เกิดการบอกต่อเกิดการชวนคนมาทำ subscription กับท่านนะครับ ท่านจะได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้คืนนะครับ แสดงว่าซื้อแบบที่หนึ่งซื้อบนกับซื้อล่าง ท่านซื้อแบบไหนครับ บนหรือล่างครับ บนหรือล่าง วันนี้ยิ่งหวยออกด้วยท่านส่วนใหญ่บนหรือล่างครับ